สวัสดีคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวภาคนี้เราจะมารีวิวขนมต่างๆนะคะตอนนี้อ้าวไปไหนแล้วอีเหี้ยหมีภูแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้วนะครับเนี่ยพอดีว่าเป็นขนมใหม่ๆผมไม่รู้จักเขาก็เลยเคยแกะไปแล้วโอเคมาแกะกันเลยเวลาแป๊บแกะก่อนแกะก่อนพอแกะเสร็จแล้วก็ได้เป็นสองอย่างอย่างนี้นะครับอันนี้ในนี้ถ้าเปิดออกมาก็จะมีสติกเกอร์เกินนะครับมาติดได้อันนี้ก็จะเป็นขนม มาดูที่อันนี้ของเรากันเลยตัวเอกเรา กระถางต้นไม้เขาบอกว่ามันเป็นของแถมนะครับแต่แป๊บพอเปิดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับด้านในก็จะมีเออสำลีแล้วก็ชั้นล่างก็จะมีเมล็ดอะไรอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปปลูกกันเดี๋ยวมารายงานความคืบหน้าในคลิปหน้า อืม เดี๋ยวเราไปที่ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เพิ่มแป๊บนึงอุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมเพิ่มก็จะมีกรรไกรนะครับ แล้วก็ลังนะครับลังมันจะมีฝานะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันมีฝาก่อนอื่นก็ต้องใช้กรรไกรตัดฝาออก เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับตามใน instruction นะครับของข้างกล่องนะครับ เขาบอกว่าก่อนอื่นต้องเปิดฝามาเราเปิดฝามาแล้วรดน้ำอืมฟองโฟกัสหน่อยเฮ้ยผิดอันก็โฟกัสอืมย้อนแสงเฮ้ยโอ้ยย้อนแสงแป๊บอืมเดี๋ยวผมอ่านให้ก็ได้ลดลดน้ำให้ชุ่มสำลีพอบึกเฟลเมื่อกี้เฟลนะครับเมล็ดร่วงนะครับต่อไป แล้วก็เขามีฝามาให้ใช่ไหมครับเนี่ยครับเขามีฝามาให้มีจั่วจูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราแกะสติกเกอร์ออกด้านใต้นี้จะมีอะไรเรามาดูกันด้านใต้ก็จะมีรูสำหรับใส่นะครับแล้วก็เอาใส่ลงไปในหัวจุกอันนี้ครับใส่ลงไปนะครับเราก็จะได้กระถางต้นไม้สมบูรณ์แบบต่อไปไปรดน้ำกันเลย เออก่อนที่จะไปรดน้ำเอาใส่ในบ้านต้นไม้ของเราซะก่อนที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วอุ้ยดีที่มันไม่หล่นโอเคนะครับกดแล้วต่อไปก็มารดแล้วนะครับเราก็เมื่อราดน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในบ้านต้นไม้ของเราอุ้ยเดี๋ยวน้ำหกเดี๋ยวน้ำหกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะมาทำคลิปใหม่ว่าต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะครับที่ขนมของเราเลยครับขนมซองๆเนี่ยเรามาจะเราจะมาชิมให้ดูนะครับโอเคก่อนอื่นต้องก่อน แกะแกะโอ้โหกระจาย อืม อืม ก็เหมือนรสคาราเมลอะ อร่อยดี แล้วทำเราอ๋อ อ๋อลืมบอกของแบบนี้ มีซื้อ Only at Seven นะจ๊ะ อ่ะอืม อร่อย อืมอร่อยจริงอ่ะ อืมมันจะมีฟังก์ชันอัดอัดอัดรสชาติ โอเคนะคะ แล้ววันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย